ก็สวัสดีครับผม JGamersTV นะครับผมวันนี้เล่นได้ประมาณ4 นาทีนะ โอเคมันจะตัดเลย นะครับ4 นาทีเท่านั้น โอเคเริ่มเล่น ไม่รู้ว่าบ้านจะหายหรือเปล่านะครับผม ขอย้ายบ้านเถอะ เอาเลยครับ โอเคหายไหมเนี่ย หายครับ ไม่หาย โอเคนะ โอ้เดี๋ยวมันแหลกโทษเลย ผมขอเสกของนิดนึงนะของเราอยากลองทำเครื่องปั๊ม redstone เอ้ย เครื่องปั๊มหิน คนอื่นทำเป็นอยู่แล้วแหละของผมทำไม่เป็นนะ I X P E E F โอ้ย ก็ต้องอ่านทำอัน เชฟจะยากใช้งานนะ ใช่ต้องรีบทำอยู่แล้วไม่ได้มาเอาชีวิตรอดนะ ใช่ผมจะลองทำเครื่องปั๊ม redstone เนี่ย redstone รอด จังแบบ เชฟวาง ทุบ น้ำมันจะมาจบตรงนี้ ทุบ ใช่ป่าวะ ตรงนี้ ตรงนี้ผมเอาเป็นไม้ไว้ ลาวา ไป ลืม ก็มันเฟล อะไร ขอลองใหม่ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมก็มาลองทำดูนะก็เป็นว่าครับสวัสดีครับ